สุขภาพปากดีที่ DragCura
เวลาเราพูดถึงสุขภาพเรามักจะคิดถึงอาหาร การนอน การออกกำลังกาย แต่รู้ไหมครับว่าจุดหนึ่งในร่างกายที่สะท้อนสุขภาพเราได้เกือบทั้งหมดเลย นั่นก็คือช่องปาก ไม่ว่าจะเป็นฟันเหงือกลิ้น หรือแม้กระทั่งลมหายใจของเรา มันคือสัญญาณเล็กๆจากร่างกายที่จะคอยบอกว่าระบบในตัวเราเนี่ยกำลังทำงานดีขนาดไหน หลายคนอาจจะคิดว่าช่องปากเป็นเรื่องเล็ก ก็แค่แปรงฟันให้สะอาดไม่มีกลิ่นปากก็แค่นั้น แต่จริงๆแล้วทุกครั้งที่เราแปรงฟัน เรากำลังดูแลทั้งร่างกายของเราเลยครับ ในช่องปากของเรามีเส้นเลือดอยู่มากมาย มีจุลินชีพนับล้านที่อยู่ร่วมกับเราในทุกวัน และเมื่อช่องปากเกิดการอักเสบหรือว่ามีเชื้อโรคสะสม สิ่งเหล่านี้จะสามารถเข้าสู่กระแสเลือดได้ และมันก็จะไปกระตุ้นการอักเสบในร่างกายทั้งหมด นี่แหละคือสาเหตุที่ช่องปากเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาเรื้อรังหลายอย่าง ทั้งโรคหัวใจ เบาหวาน หรือแม้แต่ภาวะนอนไม่หลับ ลองสังเกตง่ายๆ บางครอบครัวอาจจะมีลูก2คน คนหนึ่งฟันแข็งแรง อีกคนหนึ่งฟันผุตลอด ทั้งๆที่การกินอาจจะเหมือนกัน ซึ่งเหตุผลตรงนี้ไม่ได้อยู่ที่ยาสีฟัน แต่มันอาจจะเกี่ยวกับพัฒนาการของร่างกายตั้งแต่ในท้องแม่ สิ่งที่แม่กิน การได้รับวิตามินดี การนอน การหายใจ ล้วนส่งผลต่อการสร้างโครงหน้า ฟัน และทางเดินหายใจของลูกตั้งแต่ยังไม่เกิด ร่างกายของเราไม่ได้สร้างขึ้นจากโปรตีนหรือคาร์บเพียงอย่างเดียว แต่มันต้องการสารอาหารที่มีพลังชีวิต อย่างวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน K และไขมันดีจากอาหารธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้คือเชื้อเพลิงในการสร้างฟันกระดูก และภูมิคุ้มกันในช่องปาก ฟันผุเร็ว เหงือกอักเสบ ลมหายใจมีกลิ่น หรือโครงหน้าแคบ เด็กบางคนอาจจะหายใจทางปากเวลานอน เพราะขากรรไกรพัฒนาไม่เต็มที่ ซึ่งส่งผลถึงการนอนหลับ สมาธิ และการพัฒนาสมองด้วย เพราะฉะนั้นหากคุณได้ยินเสียงลูกคุณนอนกรน หรือเผลอกัดฟันตอนกลางคืน อย่ามองว่านี่เป็นเรื่องเล็ก มันอาจจะเป็นสัญญาณว่าร่างกายของเขากำลังขาดอากาศหายใจ แต่ข่าวดีก็คือทุกอย่างแก้ได้ ถ้าเราพยายามจะหาสาเหตุถึงต้นตอของปัญหา อย่างแรกเลยคือเริ่มจากการหายใจให้ถูกต้อง การหายใจทางจมูกแทนการอ้าปาก การนอนให้เพียงพอในห้องที่อากาศถ่ายเท และการกินอาหารที่มีคุณภาพจริงๆ เช่น เนื้อสัตว์จากธรรมชาติ ไข่แดง หรือปลาที่มีไขมันดี สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ทำให้ฟันแข็งแรง แต่มันคือการคืนสมดุลให้กับร่างกายทั้งหมด รู้ไหมครับว่าในร่างกายของเราจะมีระบบสื่อสารที่ละเอียดอ่อน ฟันแต่ละซี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ของแข็งในปาก แต่เชื่อมโยงกับระบบต่างๆของร่างกายผ่านเส้นประสาทและพลังงาน ถ้าฟันบางซี่มีปัญหา มันอาจจะสะท้อนถึงอวัยวะบางส่วนที่กำลังอ่อนแออยู่ เพราะฉะนั้นเวลาคุณไปหาหมอฟันครั้งหน้า อย่าคิดแค่ว่าเขาจะดูแลเรื่องฟัน แต่ให้มองว่าเขากำลังดูแลร่างกายของคุณทั้งหมดอยู่ การดูแลช่องปากจึงไม่ใช่เรื่องของความสะอาดอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของสมดุล สมดุลของจุลชีพ สมดุลของฮอร์โมน และสมดุลของการใช้ชีวิต คุณสามารถเริ่มดูแลได้อย่างง่ายที่สุดก็คือ แปรงฟันวันละ2ครั้ง ใช้ไหมขัดฟัน ทำความสะอาดลิ้นเบาๆทุกเช้า และดื่มน้ำให้มากกว่าที่คุณคิดว่าพอ สิ่งเหล่านี้อาจจะฟังดูเล็ก แต่เมื่อทำอย่างต่อเนื่อง มันคือการลงทุนระยะยาว ให้สุขภาพทั้งชีวิตของคุณ ลองคิดดูนะครับ ทุกครั้งที่คุณยิ้มในกระจก ฟันของคุณไม่เพียงแค่สะท้อนความมั่นใจ แต่มันกำลังบอกว่าสุขภาพภายในของคุณเป็นอย่างไร สุขภาพที่ดีมันมักจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่เรามักมองข้าม เช่น การเริ่มจากปากของคุณเอง และเมื่อสุขภาพปากของเราดี ร่างกายก็จะดี เมื่อร่างกายดีจิตใจก็จะนิ่งขึ้น การนอนการพักผ่อนก็จะดีขึ้น และคุณก็จะรู้สึกถึงพลังชีวิตในแบบที่ต่างไปจริง ๆ สุขภาพทั้งร่างกายเริ่มต้นที่ช่องปาก และนี่ก็คือ DragCura Podcast ขอบคุณที่ฟังจนจบ เจอกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ
สุขภาพปากดีที่ DragCura.